มีบางท่านถามนะครับว่า หลักกม.ศูนย์ ของประเทศไทย หรือของกรุงเทพมหานครนั้น อยู่ตรงบริเวณไหน ท่านทราบไหมครับ หลายท่านคงทราบนะครับว่า หลักกม.ศูนย์นั้น อยู่ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย บริเวณ ถนนดินสอกับถนนราชดำเนินกลางนั่นเองครับ แต่ว่าในปัจจุบันนี้ ก็มีการพยายามนะครับที่จะเปลี่ยน หลักกม.ศูนย์ โดยยึดถือตาม ถนนสายหลัก ก็คือถนนพหลโยธิน ถนนสุขุมวิทและก็ถนนเพชรเกษมนะครับ อย่างเช่น ที่ถนน พหลโยธินนั้นนะครับก็ยึดหลักกม.ศูนย์ที่ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิครับ ส่วนเพชรเกษมก็เริ่มต้นตรงที่ สี่แยกท่าพระนั่นเองนะครับเมื่อก่อนเป็นสามแยกท่าพระ ก่อนจะมีถนนรัชดาภิเษกนะครับ แล้วก็ถนนสุขุมวิท ซึ่งไปทางทิศตะวันออกเนี่ยนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่ตรงบริเวณ ถึงทางรถไฟแถวนั้นเนี่ยครับที่เป็นเชื่อมกับถนนเพลินจิตนั่นเอง การเริ่มหลักกิโลเมตรศูนย์ในแต่ละถนนสายหลักที่ออกไปในภูมิภาคนั่นนะครับ เป็นข้ออ้างอย่างหนึ่งนะครับบอกว่าเออเราจะได้นับระยะทางของถนน สุขุมวิทถนนพหลโยธินและถนนเพชรเกษมได้อย่างถูกต้อง แต่จริงๆแล้ว มันเป็นเพียงแค่ข้ออ้างครับ ว่าเราจะเริ่มนับจากถนนสายหลัก ซึ่งไม่รู้จะนับไปทำไมนะครับ บางคนอยากจะรู้ว่าถนนสายนี้ยาวเท่าไหร่ก็เท่านั้นเอง แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยครับเราควรยึดตรงว่า ตรงไหนเป็นจุดใจกลางเมืองของกรุงเทพมหานคร ซึ่งครั้งหนึ่งเนี่ยครับ กำหนดไว้ที่ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนั่นเองนะครับ เพราะว่าสมัยนั้นก็ถือว่ามีการปฏิวัติประชาธิปไตย เพื่อว่าเป็นการ ส่งเสริมแล้วก็ระลึกถึง การปฏิวัติประชาธิปไตย ก็เลยใช้หลักกม.ตรงบริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนั่นเองครับ อาจจะว่าบางคนอาจจะไม่ชอบการปฏิวัติ ให้ประเทศชาติเป็นประชาธิปไตยอย่างเช่นทุกวันนี้เนี่ยครับ ก็เลยอาจจะพยายามที่จะเปลี่ยนแปลง เพื่อว่าจะได้ ลืมเลือนซะเพราะว่าในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ จะเห็นว่า แทบไม่มีใครพูดกันถึงนะครับว่าหลักกม.ศูนย์อยู่ตรงไหน ต้องสืบค้นเอาระยะหนึ่งถึงจะรู้นะครับ นี่อาจจะเป็นวาระซ่อนเร้นอย่างหนึ่งก็เป็นไปได้ในประเทศไทยครับ